ค่ะคืออันนี้ก็คือต้องอธิบายนิดนึงนะว่าโทษแห่งปฏิปฏิปทาเนี่ยนะคะ
ครับ
คือ คือพุทธองค์ทรงมีภาษิตนะคะคือมีคำพูด ไม่ขอโทษค่ะไม่ใช่มีคำพูดมีปฏิปทา
ครับ
ก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยคือก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามหรือชาติที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ต่างก็ต้องเรียกพระโพธิสัตว์
อืม
นะคะทีนี้คำถามของพระเจ้ามิลินเนี่ยอยู่ในชาติที่เป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ว่าในขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยได้ทำทุกกรกิริยา
ฮะ
นะคะถ้าจะพูดไปแล้วทุกกิริยาเนี่ย มาจากอดีตชาติด้วย
อืม
ทำให้พระองค์เนี่ยในอดีตชาติแต่ละชาติที่มีความบำเพ็ญเพียรมาเนี่ยทำให้พระองค์ต้องผ่านในหกปีของการทำทุกกร
ทุกขกิริยาฮะ
กิริยา
ครับ
ได้อย่างคือได้นานขนาดนั้นเพราะว่ามีบารมีมา สู้รบกับกิเลสกำจัดเสนามัจจุกำหนด ในการอดอาหารคือทำความเพียรนี่เรียกว่าปฏิปทานะคะแต่ว่าปรากฏว่ามันไม่มีความปิติเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นนะไม่ได้สำเร็จความรู้เห็นพิเศษอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ของความเป็นพระอริยะคือมีความท้อใจ
ครับ
นะไม่เหมือนกับคือ คือไม่ได้เกินกว่าธรรมของมนุษย์ธรรมดาทั้งๆที่ทำทุกกรกิริยาอันเผ็ดร้อนคือเพียรเป็นที่ยิ่ง
อืม ครับ
คือสงสัยจะไม่ใช่ทางตรัสรู้เกิดความท้อใจ ก็เลยเลิกทำทุกกรกิริยานั้น นะแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยกลับสำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ นะคะคือด้วยอาจะอันนี้คือด้วยปฏิปทาที่ที่เรียกว่าเป็นการเดินสายกลางนะคะ
ครับ
และหลังจากนั้นก็มีการสั่งสอนสาวกว่าเธอทั้งหลายจงทำความเพียรจงประกอบในพระพุทธศาสนาจงกำจัดเสนามัจจุ
อืม
เหมือนช้างหักไม้อ้อ
ครับ
สองคำนี้เป็นคำที่ ขัดกันนะในเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยตอนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยทรงเบื่อหน่ายในปฏิปทาเบื่อหน่ายในความเพียรไปแล้ว
ครับ
เหตุไรจึงทรงชักนำให้สาวกเนี่ย
กลับไปทำความเพียรต่อ
ทำปฏิปทาอีก
ครับ
นะคะ ก็คือคำถามนี้ก็เป็นคำถามอุปโตโกฏอีกแหละ
ฮะ
นะคะ พระนาคเสนมีคำตอบว่าคราวนั้นก็ดี บัดนี้ก็ดี
ฮะ
ปฏิปทาก็ยังเป็นปฏิปทา
ครับ
คือพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยปฏิบัติตามปฏิปทานั้นจึงสำเร็จความเป็นสัพพัญญู ในเมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าทรงทำความเพียรอันยิ่ง ก็ได้ตัด อาหารไม่ให้เหลือตัดอาหารหมดแล้วก็กำหนดกำลังใจเมื่อหมดกำลังใจก็ไม่อาจสำเร็จความเป็นพระสัพพัญญูได้
ครับ
อันนี้แปลว่าทรมานกาย
อืม ทรมานพระวรากายอย่างยิ่งนะฮะ
นะคะคือเรียกว่าเพียรอย่างทรมาน
ครับ
เมื่อทรงเสวยอาหารที่เป็นคำคำตามสมควร นะคะไม่ช้าก็สำเร็จความเป็นพระสัพพัญญูด้วยปฏิปทานั้นอีกเหมือนกัน
อืม
คือทำความเพียร
ครับ
แต่เป็นความเพียรที่ ไม่ได้ทรมานร่างกาย
คือผ่อนหน่อยนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพระพุทธองค์ จึงได้กำหนดนะว่าจะต้องมีความเพียร นะคะคือคือเรียกว่า ให้ให้มีปฏิปทาในความเพียรอย่าละในปฏิปทาอันนี้
ครับ ฮะ
และทรงได้กำกับที่คำสอนพระพุทธองค์คือว่า ไม่ทรมานตัวเอง นะคือให้เดินสายกลางมัชฌิมปฏิปทา
ครับ
คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ ด้วยการที่เรียกว่าทรมานร่างกาย แต่ว่า ไม่ได้ขาดความเพียรอันนี้ต้องแยกกันเป็นสองคำ
ครับ
นะคะคือเพียรนี่ก็ยังเพียรอยู่
ยังต้องดำเนินต่อไป
ยังสู้รบกับกิเลสอยู่
ครับ
แล้วแต่ว่าการตัดอาหารการอดอาหารการทรมานร่างกายนั้นต่างหากละ อันนั้นไม่ได้เรียกความเพียรเรียกว่าการทรมานร่างกาย
อืมเป็นการทรมานครับ
แต่ปฏิปทานี้ยังเกิดคือหาหนทางว่าอย่างนี้ใช่หรือเปล่าอย่างนั้นใช่หรือเปล่าทรงค้นพบด้วยพระองค์เอง
ครับ
จึงมีคำว่ามัชฌิมปฏิปทา บุรุษผู้เดินทางไกลด้วยความรีบร้อนจะต้องเสียกำลังแข้งขาหรือเป็นง่อยเปลี้ยเดินไปมาไม่ได้การที่เดินไปมาไม่ได้นั้นจะว่าเป็นโทษแห่งแผ่นดินอย่างนั้นหรือเปล่ามหาบพิตร ไม่ใช่อย่างนั้นพระผู้เป็นเจ้าแผ่นดินอันใหญ่นี้ย่อมมีประจำอยู่ทุกเมื่อ การที่บุรุษนั้นเสียกำลังแข้งขาจนเดินไม่ได้ ก็ไม่ใช่โทษแห่งแผ่นดิน
ฮะ
ต้องโทษแห่งความพยายามที่
ครับ
ที่
ก็คือที่ตัวคนนั้น
เกินกำลัง
ครับ
ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรการที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคไม่สำเร็จสัพพัญญุตญาณในขณะนั้น
อืม
ไม่ใช่เกิดจากความเพียรไม่ใช่โทษแห่งความเพียร
ฮะ
แต่เป็นโทษแห่งการสู้รบกิเลส เป็นโทษแห่งการขาดอาหาร
ครับ
ปฏิปทาเนี่ยยังมีอยู่ทุกเมื่อความเพียรยังมีอยู่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งบุรุษนุ่งผ้าที่เศร้าหมองไม่รู้จักซักปล่อยให้เศร้าหมองอยู่นั่นเองการที่ผ้าเศร้าหมองนั้นไม่ใช่เป็นโทษแห่งน้ำ น้ำนั้นมีอยู่
ครับ
แต่ไม่ไปซัก ถูกไหมต้องโทษบุรุษนั้น
อืม ฮะ
การที่พระโพธิสัตว์ไม่สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณในขณะที่บำเพ็ญทุกกรกิริยานั้น ไม่ใช่เป็นโทษแห่งความเพียร
ครับ
ไม่ใช่เป็นโทษแห่งการสู้รบกับกิเลส แต่เป็นโทษแห่งการขาดอาหารคือทรมานตนเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงทรงสั่งสอนชักชวนพวกสาวกให้ปฏิบัติปฏิปฏิปทาให้ยังอยู่คือความตั้งใจที่ปฏิบัติให้มีความเพียรเป็นของดีไม่มีโทษ
อืม ครับ ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสงฆ์สาวกทั้งหลายก็พึงที่จะต้องปฏิบัติอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นปัญหาของวรรคที่หกนะคะ
ให้คำถามแต่ละคำถามนี้ก็
ทีนี้ต่อ ละเอียดไหมคะคุณชิช
ละเอียดนะฮะ แล้วก็บ่งบอกให้เห็นถึงว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ได้เผยแผ่พุทธศาสนาและได้ตรัสสอน พุทธสาวกทั้งหลายที่ได้อยู่ห้อมล้อมพระพุทธองค์เนี่ย มีคนเฝ้าจับตาดูนะฮะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนในรุ่นหลัง เอามันเฉพาะ ถึงรุ่นในสมัยพระเจ้ามิลินเนี่ยนะครับ ที่ท่านมีความสงสัยมากเนี่ย คือถามซักกันจนกระจ่างเลยนะฮะ
ค่ะ
คือจะให้ท่านเชื่ออะไรทั้งที ก็ต้องถามจนละเอียด นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นลักษณะที่ศึกษามาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะทีนี้ก็เป็นปัญหาที่สองในวรรคที่หกนะคะ
ครับ
นิปปะปัญจปัญหา นะคะความหมายของนิปปะปัญจปัญหาก็คือเป็นปัญหาที่ นิปปะปัญจะนะคะปัญหาที่เกี่ยวกับธรรมที่ไม่ให้เนิ่นช้าเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน แม้พระพุทธพจน์นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีนิปปะปัญจะจะเป็นที่มายินดี นะคะเป็นทำอะไรนี่อย่าช้า
ครับ
นะคะคือจะทำให้เป็นสิ่งที่ ยินดี นะคะยินดีในนิปปะปัจจธรรม คือ จะปฏิบัติก็ปฏิบัติอย่าไปเนิ่นช้าทำเลย
ครับ
นะคะอย่าไปวางแผนอย่าไปอะไรอย่างนั้น อย่างเราทำงานทางโลกต้องวางแผน ค่อยๆดูแต่ทำเนี่ยให้ปฏิบัติ
ครับ
ไม่มีเครื่องเนิ่น เนิ่นช้า
ครับ
ดังนี้ นิปปะปัญจนั้นเป็นไฉนคือทำอย่างไร ทำทำคือธรรมะนะคะเป็นธรรมะแบบไหน
ครับ
พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรเครื่องไม่เนิ่นช้าได้แก่ ขออภัยค่ะเครื่องไม่เนิ่นช้าได้แก่การปฏิบัติ ให้ถึงโสดาปัตติผล สกิทาคามีผลคือเดินตรงไปเลยปฏิบัติเลย
ครับ
อนาคามีผลอรหัตผลอันนี้ไม่เนิ่นช้า
อืม
คือไม่มาเกิดแน่นอน
ฮะ
ธรรมะอันนี้คือคำว่าไม่เนิ่นช้าให้ปฏิบัติไปถึงตรงนั้น เพราะถ้าหากว่าปฏิบัติอย่างอื่นเนี่ยจะต้องกลับมาเกิดอีกนี่มันเนิ่นช้า
ครับ
ความหมายคือตัวนี้นะคะ พระเจ้ามิลินซักถามต่อไปว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าโสดาปัตติผลตลอดถึงอรหัตผลเป็นเครื่องไม่เนิ่นช้าแล้วเหตุใดภิกษุทั้งหลายจึงเล่าเรียนสอบถามซึ่งพระพุทธวจนะมีองค์เก้า คือสุตตะ เคยะ เวยากรณะ ไวยากรณ์นะคะคาถาอุทานะอติวุฒกะชาดกอัมพุตธรรมเวทละ รวมทั้งหมดที่ที่แอนพูดมานี่นะคะคือพระไตรปิฎก
ครับ
นะคะคือพระสูตรตันตปิฎกทุกอย่างที่เป็นชื่อเนี่ยทำไมต้องไปเรียนเนี่ย
ฮะ
นะคะและยังเกี่ยวข้องอยู่กับนวกรรม
อืม
นวกรรมก็คือการก่อสร้างคือกรรมปัจจุบัน
ครับ
การก่อสร้างทานบูชาสวดมนต์คือเป็นกิจของสงฆ์เนี่ย ก็ก็ได้ขึ้นชื่อว่ากระทำกรรมที่สงฆ์ห้ามคือไปเสียเวลาแทนที่จะปฏิบัติมุ่งลัดตัดตรงเข้าไปเลย
ครับ
นะคะทำไมต้องไปทำอย่างนั้น
อืม ท่านสงสัยฮะ
อ่ะพระนาคเสนอ่ะเราก็สงสัยค่ะ
ฮะ ครับ
นะคะพระนาคเสนนาคเสนชี้แจงว่าขอถวายพระพร ภิกษุเหล่าใด ยังเล่าเรียนสอบถามอยู่เรียนปริยัตินะคะ
ครับ
ยังเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอยู่ ยังเกี่ยวข้อง กับทานอยู่ เกี่ยวข้องกับการบูชาอยู่คือกิจเหล่านี้ ภิกษุเหล่านั้นทั้งสิ้นชื่อว่า กระทำเพื่อถึงเครื่องไม่เนิ่นช้าทั้งหมด
อืม
คือต้องต้องมีการบำเพ็ญบารมีนะพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
ขอถวายพระพรภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์ตามสภาพอยู่แล้ว มีวาสนาบารมีอันใดอบรมไว้ในปางก่อน ภิกษุเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้าด้วยขณะแห่งจิตดวงเดียวคือบรรลุมรรคผลได้เลย คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือการบำเพ็ญบารมีมาแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
ส่วนภิกษุเหล่าใดยังเป็นผู้ที่ศึกษาอยู่ คือบารมียังน้อยอยู่
ฮะ
ภิกษุเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้า ดังนั้นก็ต้องบำเพ็ญบารมีด้วยสิ่งเหล่านี้อยู่ คือต้องเกี่ยวกับการเรียน สอบถาม การก่อสร้าง ทาน บูชา และปฏิบัติในกิจของสงฆ์
ครับ
เนื้อความข้อนี้ควรทราบด้วยอุปมาคือสมมุติว่ามีบุรุษชาวนาผู้หนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้ว ก็เก็บผลแห่งพืชข้าว ด้วยกำลังและความเพียรของตนโดยไม่ต้องล้อมรั้ว ส่วนอีกบุรุษหนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้วต้องเข้าป่าตัดเอากิ่งไม้ใบไม้และหลักรั้วมาทำรั้ว จึงได้ผลแห่งพืชข้าว การแสวงหาเครื่องล้อมรั้วนั้นก็เพื่อพืชข้าวฉันใด ภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์อยู่ตามสภาพแล้ว ได้อบรมวาสนาบารมีไว้ในปางก่อนแล้ว ภิกษุเหล่านั้นก็เป็นผู้ไม่มีเครื่องเนิ่นช้า
ครับ
ด้วยขณะจิตเดียวเปรียบเหมือนบุรุษที่ได้ข้าว
อืม
ด้วยไม่ต้องล้อมรั้วฉะนั้น
อืม ครับ
ส่วนภิกษุเหล่าใดยังศึกษาอยู่
ฮะ
นั่นคือหมายความว่า
ยังศึกษายังเกี่ยวข้อง
เขาเรียกว่าโยคาวาจร
ครับ
นะคะ คือต้องบำเพ็ญบารมีอยู่ ก็ยังถือว่าเป็นผู้ชื่อว่าไม่เนิ่นช้า เพราะต้องคอยบำเพ็ญบารมีสั่งสมเอาไว้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้แล้ว
ครับ
นะ ก็คือพูดง่ายทางแห่งเครื่องไม่เนิ่นช้า คือการบรรลุมรรคผลเนี่ย เหล่านี้คือบารมีทั้งหมด
อืม
อีกประการหนึ่งขั้วผลไม้ย่อมอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่
ครับ
มีผู้ มีฤทธิ์คนใดคนหนึ่งมาถึงต้นไม้ใหญ่นั้น ก็นำเอาผลไม้นั้นไปได้เลย
ฮะ
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ไม่มีฤทธิ์ เมื่อมาถึงต้นไม้ก็ต้องหาตัดไม้และเถาวัลย์มาผูกเป็นพระองค์ พระองค์นี่คือที่พาดนะคะ
ครับ
พาดขึ้นต้นไม้ใหญ่นั้นจึงจะเก็บเอาผลไปได้
ฮะ
การที่บุรุษนั้นหาไม้มาทำพระองค์ก็เพื่อต้องการผลไม้ฉันใด
ครับ
ภิกษุเหล่าใดบริสุทธิ์อยู่ตามสภาพแล้ว ได้อบรมวาสนาบารมีแล้ว ภิกษุเหล่านั้นก็เป็นผู้ไม่เนิ่นช้า คือสำเร็จได้ด้วยขณะจิตเดียว เท่านั้น เปรียบเหมือนผู้มีฤทธิ์นำผลไม้นั้นไปได้ฉะนั้น ส่วนผู้ที่ยังศึกษาอยู่ก็ย่อมสำเร็จมรรคผลด้วยการบำเพ็ญบารมี
ครับ
เหมือนกับบุรุษนำผลไม้ไปได้ด้วยอาศัยมีพระองค์พาดขึ้นไปฉะนั้น
อืม
อย่างที่พวกเรานะคะ คณะศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านร่วมกันทำบุญเนี่ย
ได้ร่วมกัน ครับ
เราก็บำเพ็ญบารมีนะคะ
ครับ
และนับวันเราก็จะมีการฟังธรรมที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะคะ เหมือนกับผู้ที่จะทำประโยชน์คนหนึ่งมีความเข้าใจดีก็ทำให้สำเร็จได้โดยลำพังผู้เดียว
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นคนมีทรัพย์แต่ไม่เข้าใจก็ต้องจ้างคนอื่นให้ช่วยทำจึงจะสำเร็จได้
ครับ
การที่บุรุษนั้นมีทรัพย์จ้างคนอื่นก็เพื่อกิจธุระนั้นฉันใด พวกใดที่บริสุทธิ์ตามสภาพแล้วได้อบรมวาสนาบารมีไว้ในปางก่อนแล้วพวกนั้นก็ได้สำเร็จอภิญญาหกด้วยขณะจิตเดียวเปรียบเหมือนบุรุษสำเร็จประโยชน์โดยลำพังผู้เดียวฉะนั้น
ครับ อืม
ส่วนพวกใดที่ยังศึกษาอยู่พวกนั้นก็สำเร็จอริยสัจด้วยการบำเพ็ญบารมีสิ่งเหล่านี้เหมือนกับบุรุษผู้ให้สำเร็จประโยชน์ด้วยด้วยทรัพย์ที่จ้างผู้อื่นฉะนั้น
อืม ครับ
ถือว่าพระพระเจ้ามิลินก็เข้าใจ อย่างถ่องแท้แล้วค่ะ
ครับ ครับ